คะ คันนี้ค่ะลูกค้าราคาเปิดประมูลอยู่ที่ เจ็ดแสน บาท
เชิญค่ะ ราคานี้ออนไลน์
ออนไลน์ให้ราคามาแล้วสู้ต่อชนะไปได้ไปต่อราคาได้ด้วยว่ากรณีชนะได้ตรวจสอบราคาและป้ายหมายเลขกันด้วยนะลูกค้าออนไลน์ค่ะกดเป็นราคามาแล้ว ไม่สามารถยกเลิกราคาได้ทุกกรณีเพราะฉะนั้นตรวจสอบราคาและป้ายหมายเลขของตัวคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้โฟนนะคะ ตอนนี้ออนไลน์ไปแล้วนะลูกค้าเน้นย้ำเลยตรวจสอบราคาและป้ายหมายเลขด้วยนะตรวจสอบราคาและป้ายหมายเลขด้วยนะ กดยืนยันราคามาแล้วนะ ลูกค้าไม่สามารถยกเลิกราคาได้ทุกกรณีนะกุญแจมีให้สองดอกนะ ตอนนี้ออนไลน์ไปแล้วค่ะที่เจ็ดหกสี่ราคาออนไลน์เจ็ดหกราคาออนไลน์เจ็ดหกแปดราคาออนไลน์ใส่ชนะเจ็ดศูนย์เจ็ดสองออนไลน์ค่ะเจ็ดสี่เจ็ดหกออนไลน์ใส่ชนะเจ็ดแปดแปดศูนย์แปดศูนย์ออนไลน์แปดสองแปดสี่แปดสี่ออนไลน์ใส่ชนะค่ะเจ็ดหกแปดหกแปดแปดออนไลน์สู้ต่อเชิญได้ค่ะเก้าศูนย์เก้าสองออนไลน์สู้ต่อเชิญได้เก้าสี่เก้าหกเก้าแปดแปดแสนออนไลน์แปดแสนสองพันสี่พันหกพันแปดประกอบด้วยค่ะสวยชนะกันได้มากดีชนะค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองออนไลน์หนึ่งสี่หนึ่งหกออนไลน์สดไปต่อราคาได้เลยนะคะลูกค้าเน้นย้ำนะ ตรวจสอบราคาและป้ายหมายเลขของคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าออนไลน์ไปแล้วนะที่แปดสี่สองราคาเลยสู้ต่อชนะค่ะแปดแสนสี่หมื่นสองพันแปดแสนสี่หมื่นสี่พันราคาเลยค่ะแปดสี่สี่แปดสี่หกราคาออนไลน์สู้ต่อชนะแปดสี่แปดราคาออนไลน์สู้ต่อไปต่อเลยค่ะแปดแสนห้าหมื่นบาทราคาออนไลน์สู้ต่อชนะค่ะแปดห้าสองออนไลน์ค่ะแปดแสนห้าหมื่นสองพันแปดแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งแปดแสนห้าหมื่นสองพันนับสองแปดห้าสี่ราคาเปลี่ยนแปดห้าหกแปดห้าแปดราคาออนไลน์สู้ต่อชนะค่ะแปดแสนห้าหมื่นแปดพันแปดแสนหกหมื่นบาทราคาไปเลยค่ะสู้ต่อ
นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ
bid ได้เลยนะแปดหกสองออนไลน์สู้ต่อชนะหกสี่หกออนไลน์ค่ะสู้ต่อ bid ได้เลย bid รัวมาได้เลยนะสิบเอ็ดท่านที่ชมอยู่นะคะแปดหกแปดราคาออนไลน์แปดเจ็ดศูนย์ราคาออนไลน์สู้ต่อไปเลยค่ะแปดแสนเจ็ดหมื่นบาทแปดแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่งแปดแสนเจ็ดหมื่นนับสองแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนสู้ต่อไหมคะแปดเจ็ดสี่ราคาไปเลยค่ะสู้ต่อ
นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ
bid ได้เลยค่ะแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกพันราคาเปลี่ยนสู้ต่อไหมคะอีกสองไม้สองไม้ไม้แปดเจ็ดแปดแล้วค่ะแปดหมื่นเมกาขอบคุณมากค่ะแปดแสนแปดหมื่นบาทแปดแสนแปดหมื่นนับหนึ่งแปดแสนแปดหมื่นนับสองแปดแสนแปดหมื่นบาทออนไลน์ป้ายเลขสามศูนย์หนึ่งสี่หกแปดแสนแปดหมื่นบาทที่ลูกค้าออนไลน์นะคะ
นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับสอง
นับสามขายค่ะ
ตกลงขายค่ะที่ราคา แปดแสนแปดหมื่น บาทที่ สามศูนย์หนึ่งสี่หก สามศูนย์หนึ่งสี่หก ราคา แปดแสนแปดหมื่น บาทขอบคุณค่ะออนไลน์ ชมต่อนะคะ